บทสวดคาถามหาจักรพรรดิหกรอบสำหรับวันอาทิตย์ คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาล ทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้น ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตนเอง ทั้งสามารถปรับภพภูมิให้ผู้ที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร บูชาพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกัน พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สมาทานศีลห้าไปพร้อมกัน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บูชาหลวงปู่ทวดไปพร้อมกัน นะโมโพธิสัตโต อคันติมายาอิติภาควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายาอิติภควา บูชาหลวงปู่ดู่ไปพร้อมกัน นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 ขอขมาพระรัตนตรัยไปพร้อมกัน โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิงปาปะกโตมยาขมทะเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมสมิงปาปะกโตมยาขมทะเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังคัสมิงปาปะกโตมยาขมทะเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบสามครั้ง วันอาทิตย์สวดหกรอบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ อธิษฐานจิตไปพร้อมกัน อิมังสัจจวานังอธิฏฐามิ พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเทอญ แผ่กุศลปรับภพภูมิไปพร้อมกัน สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานังจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานังจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานังจเตชินะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานังจเตชินะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานังจเตชินะรักขังพันธมิสัพพโส พุทธังอธิธา มิ ธัมมังอธิธา มิสังฆังอธิธา มิ ให้ทุกท่านอธิษฐานจิตแผ่เมตตาออกไปให้กับดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จบบทสวดมหาจักรพรรดิ